ปอเอหรือปอเอะคะ ปอเอะดอเป็ดทำไมต้องเป็นเอะเพราะสังเกตที่ไม้ไต่คูใช่ไหมคะ จริงๆแล้วสระเอะนะคะก็คือจะต้องมีสระเอกับสระอะมาอยู่ด้วยกันแล้วก็เมื่อมีตัวสะกดนะคะสระอะที่อยู่ด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูทันทีเลยปอเอะดอเป็ดเคยเห็นหรือเปล่า เป็ดมันร้องยังไง เป็ดร้องกลับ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 ตลอดเลยเขาบอกว่า เวลาไปไหนมาไหนไม่ให้เอาเป็ดไปด้วยเพราะอะไร เป็ดชวนกลับอยู่เรื่อยเลยนะคะเป็ดชวนกลับอยู่เรื่อยเลย อ้าวไปดูต่อค่ะสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย ใช่ไก่หรือเปล่า ใช่ไก่เหรอลูกคุณครูมองไม่ใช่ไก่นะ หรอ คุณครูว่าเป็นนกนะนักเรียน ลูกนกอ่ะไม่ใช่เหรอลูก คะ นกอ่ะลูกนกอ่ะลูก อ้าวนกนะคะนกนก นี่คือนกค่ะนกค่ะแต่เป็นลูกนกนะคะตัวน้อยๆนะคะอ้าวอันนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้ดีกว่าค่ะคืออะไร คือไก่ค่ะ อ่านว่า กอไอไก่ไม้เอกไก่นะคะปริพัฒน์ครับ กอไอไก่ไม่เอกไก่มองนะลูกนะอ้าวไปดูต่อยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอีกมีกี่อย่างแล้วคะมีเป็ด มีนก มีไก่ สามแล้วนะ มีอะไรอีกปริพัฒน์มองฟืบ ผีเสื้อสะกดคำว่าผีเสื้อได้หรือเปล่า ผีเสื้อนะคะผออีผีสอเอือเสือไม่โทเสื้อชื่อน่ากลัวตัว น่ารักเขาคือผีเสื้อนะคะต่อไป ไปดูอีกค่ะอะไรเอ่ย หึงหึงหึงบินมาแล้วค่ะนี่คือผึ้งสะกดคำว่าผึ้งค่ะ ผออึนะไม่ใช่ผออือ คนละเสียงกันนะถ้าสระอึเป็นสระเสียงสั้นสระอือเป็นสระเสียงยาวคุณครูตาฉันทนาย้ำอยู่บ่อยๆนะคะผออึงอผึงไม้โท พึ่งนะคะต่อไปค่ะไปดูอะไรเอ่ย กวางค่ะ ตามองที่ตัวหนังสือครับปริพัฒน์ครับมองที่ตัวหนังสือกว อางอ กวาง ย้ำอีกครั้งไม่ใช่ฟาง บางคนชอบบอกฟางฟางไม่ฝาดข้างฝาแตงฟา หัดพูดให้ชัดนะกวางก็คือกวางไม่ใช่ฟางถ้าฟางต้องเป็นฟอฟันใช่ไหมฟออางอฟางแต่นี่คือกวางค่ะกวอางอ กวางเป็นสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเคยเห็นอยู่ที่สวนสัตว์นะคะ ต่อไป ไปดูค่ะอะไรเอ่ย แมวค่ะสะกด มอแอวอแมวนะคะอันนี้พบเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้โหน่ากลัวจังเลย นี่คือเสือสะกดค่ะ เสือค่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเห็นอยู่ที่ สวนสัตว์อีกแล้วน่ารักจังเลยเสือเอามาเลี้ยงที่บ้านได้ไหมคะ การนิธิอยากเอามาเลี้ยงที่บ้านหรือเปล่าคะ เอาทำไมล่ะน่ารักออกคุณครูว่าตัวโตได้ด้วย เอามากอดก็ได้ด้วยแทนตุ๊กตา นะ เฝ้าบ้านได้ด้วยเพราะถ้าโจรเห็นเสือนอนอยู่ในบ้านโอ้โหโจรเพ่นเลย ไม่เข้าบ้านเราแน่นอนนะคะ อ้าวนี่คือเสือค่ะไม่ใช่สัตว์ที่เลี้ยงในบ้านแต่ว่าเลี้ยงในป่านะคะอยู่ในกรงอยู่ในสถานที่ที่จัดไว้นะคะเลี้ยงในบ้านไม่ได้นะเพราะเสือเป็นสัตว์กินเนื้ออันตรายค่ะเดี๋ยวจะกินเราสักวันหนึ่ง ไปต่อนะ ไปต่อนะคะอ้าวมองนี่คือตัวอะไรเนาะปริพัฒน์คิดว่าเป็นตัวอะไรเนาะ โอ้สะกดค่ะ สิงโตซออีงอสิงโตโอโตสิงโตค่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ บนบกนะคะต่อไปค่ะ สะกดค่ะ ชออางอช้างไม้โท ไม้โทช้างสะกดอยู่ทุกวันเพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับช้างใบโบกใบบัวใช่ไหมคะช้างน้อยน่ารัก นะคะช้างน้อยน่ารัก นะคะช้างน้อยเป็นเพื่อนกับลูกไก่ใช่ปะ นะคะอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะอ่านคล่องขึ้นเรื่อยๆช้างค่ะอ้าว สัตว์ทั้งหมดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสัตว์ทั้งหมดนี้ นะคะมีตัวอะไรบ้างไปดูอีกครั้งหนึ่ง เป็ดค่ะอะไรอีก อ้าวนกอะไรอีก อะไรอีก อ้าวอะไรอีก ผึ้งค่ะอะไรอีก อ้าวอะไรอีกคะ อ้าวอะไรอีก อะไรอีก อ้าวทั้งหมดนี้ค่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราจะมาแบ่งกลุ่มกันในวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเราจะต้องกำหนดเกณฑ์ก่อนค่ะ กำหนดเกณฑ์ก่อนเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งดีคะ เราจะใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งกลุ่มสัตว์เหล่านี้ในวันนี้ ใช้เกณฑ์อะไรดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ้าวจะแบ่งยังไงดีล่ะคะ ฮะ แบ่งเป็นกลุ่มและกลุ่มอะไรบ้างล่ะคะลูกอ้าว
กลุ่ม
พูดเลยลูกพูดเลยค่ะพูดเลย
พืชกับกลุ่ม
มีพืชด้วยเหรอคะวันนี้ ที่คุณครูนำเสนอไปมีผีเสื้อมีผึ้งมีช้างมีเสือมีสิงโตเราจะแบ่งกลุ่มสัตว์
บนบก
เราจะแบ่งเป็นกี่กลุ่มเอ่ย นักเรียนบอกสองกลุ่มนั่นก็คือกลุ่ม
สัตว์ที่อยู่บนบก
สัตว์ที่อยู่บนบกกับสัตว์ที่อยู่ ที่นำเสนอไปมีสัตว์ที่อยู่ใต้น้ำไหมลูก
ในป่า
อ้าว คิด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 ค่ะ อ๋อเห็นไหมเพื่อนบอกว่ามีทั้งนกนะคะมีทั้งผีเสื้อมีทั้งผึ้งเราแบ่งเป็นสองกลุ่มเป็นสัตว์ที่อยู่บนบกกับสัตว์ที่อยู่บนอากาศนะคะนี่คือเกณฑ์เดิมที่เราใช้แต่วันนี้เราลองมองดูเกณฑ์อื่นบ้าง นะคะการจัดกลุ่มของสัตว์วันนี้นะคะเราจะสามารถดูอย่างอื่นได้อีก นะคะดูอย่างอื่นได้อีกยกตัวอย่างอย่างเช่นดูปีกค่ะ ดูได้ไหม ใช้ปีกเป็นเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นสัตว์ที่นำเสนอไปในวันนี้เราสามารถแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มคะ เป็นสองกลุ่มค่ะใช้ปีกเป็นเกณฑ์โดยกลุ่มที่หนึ่งคือ สัตว์ที่มีปีกสิคะในเมื่อเราใช้ปีกเป็นเกณฑ์นักเรียนคะกลุ่มที่หนึ่งก็คือสัตว์ที่มีปีกและกลุ่มที่สอง ดังๆค่ะลูก สัตว์ที่ไม่มีปีกบางคนตอบยังอยู่ใต้น้ำอยู่เลย ใช่หรือเปล่า ใช่เปล่าคะตอนนี้เราเปลี่ยนเกณฑ์แล้วนะ ถ้า เราใช้ที่อยู่เป็นเกณฑ์เราจะได้ที่อยู่บนบกอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้ดินอยู่บนอากาศแต่วันนี้ไม่ใช้และอันนั้นไม่ใช้มีเกณฑ์อื่นอีก ใช้ปีกเป็นเกณฑ์ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มด้วยกันนั่นก็คือกลุ่มที่มีปีกกับกลุ่มที่ ไม่มีปีกลองมาดูกันลองมาดูกันว่าสัตว์ที่นำเสนอไปแล้วเมื่อตอนต้นนะคะกลุ่มตัวไหนชนิดไหนที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งชนิดไหนอยู่ในกลุ่มที่สองนะคะอันนี้อะไรนะ เป็ดค่ะจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่ มีปีกฟังแล้วคิดตามค่ะ ฟังแล้วคิดตามค่ะเอกมลฟังแล้วแต่วชิรพลยังไม่ฟังนะคะหันหน้ามาด้วยค่ะ สัตว์ที่มีปีกนะคะได้แล้วนะหนึ่งชนิดนะไปดูชนิดที่สองเจ้า นกนะคะนกทวิตตี้ นะคะทวิตตี้น้อยของเราอยู่กลุ่มไหนเอ่ย อยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่มีปีกนะคะ ต่อไป ไก่ค่ะอยู่กลุ่มไหนเอ่ย อยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่ไม่มีมีปีกสิคะ โทษทีนะคะสัตว์ที่มีปีกนะคะเห็นไหมคะไก่เขาก็มีปีกเหมือนกัน ต่อไป ผีเสื้อ อยู่ในกลุ่มสัตว์ที่ มีปีกค่ะ มองดีๆนะครับลัทธิสิทธิ์ ต่อไป ผึ้งอยู่กลุ่มไหนครับลัทธิสิทธิ์ ลัทธิสิทธิ์ต้องพยายามพูดกับเพื่อนด้วยนะคะ สัตว์มีปีกค่ะต่อไป อะไรนะ กวางค่ะอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่ ไม่มีปีกค่ะ ต่อไป อันมอง แมวค่ะอยู่กลุ่มสัตว์ที่ ไม่มีปีกต่อไป เสือค่ะ อยู่ในกลุ่มที่ ไม่มีปีกนะคะ ยังงงไหมงงไหม ไม่งง อันนี้เราใช้ปีกเป็นเกณฑ์นะคะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย สิงโตค่ะ ไม่